สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มีท่านผู้ชมถามกันเข้ามานะคะ ว่าทางเราถ่ายพยาธิแบบไหนนะคะสำหรับมีวัวเยอะๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราก็จะใช้ยาฉีดนะคะ ยาฉีดที่เราใช้ก็คือ Ivomec F ของไทยนะคะ ของนอกตอนนี้สู้ราคาไม่ไหวนะคะ เราก็จะใช้ของไทย แต่ทีนี้มารอบนี้นะคะ ทางเราได้ใช้ยาเม็ดนะคะที่เป็นเม็ดนะคะ ไม่ยอมใช้ยาฉีดนะคะ เพราะว่ามันจับยากนะคะ ก็เลยลองใช้ยากินนะคะณตอนนี้เราก็ให้มาประมาณเดือนกว่าๆจะ2 เดือนแล้วนะคะ โดยที่ป้อนกับกล้วยนะคะ เม็ดหนึ่งกล่องหนึ่ง10เนาะขวดหนึ่งมันมี20 เม็ดนะคะ ราคา390นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เราก็เลยใช้วิธีใส่กล้วยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นช่วงมะม่วงนะคะ ก็ใส่มะม่วงให้เขาเป็นบางตัวนะคะ ตัวไซส์เล็กๆ เราก็จะให้เม็ดเดียวนะคะ พวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เราให้อยู่ที่2 เม็ดนะคะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดละ300โล
ประมาณนี้นะคะ วันนี้ออกมาเล็มหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ถือมาด้วยนะคะ ขวดมันนะคะ ก็วัวก็ประมาณนี้นะคะ มันอยู่ที่มันหลายอย่างนะคะ พอดีเราได้ปล่อยมาเลี้ยงด้วยนะคะ วัวก็ดูมีเนื้อมีหนังขึ้นนะคะ เพราะตอนนั้นเราขังคอกนะคะให้กินแต่ฟางมันก็จะผอมแล้วก็ตัดหญ้าเสริมนะคะ มันก็จะผอมไปหน่อย ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ทำการถ่ายพยาธิโดยใช้ยากินนะคะ ยาเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ถือมาตอนนี้มานั่งอยู่เลี้ยงวัวก็เลยทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะคะ แต่เราก็จะทำสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ระหว่างยาฉีดกับยากินนะคะ แต่เราไม่ค่อยได้ให้นะคะ พวกยากิน เพิ่งจะให้รอบนี้แหละค่ะ หรือว่าตัวไหนผิดปกติบางครั้งนะคะ เราจับไม่ไหวเราก็ไปซื้อที่ร้านปศุสัตว์นะคะ ร้านพวกขายยาสัตว์ แต่มันค่อนข้างจะแพงนะคะ ยาเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะค่ะ แต่ยาตัวนี้ราคาโอเคนะคะ พอถูๆไถๆไปได้ แล้วก็ไม่ต้องจับนะคะ เพราะว่า2 คนนะคะ จับไม่อยู่นะคะ ตอนที่ก่อนที่เราจะฉีดยา ประมาณนี้นะคะ ก็เห็นไกลหน่อยนะคะ ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องการถ่ายพยาธิโดยที่ใช้แบบเม็ดนะคะ โดยที่กินนะคะ ไม่ใช้ยาฉีดนะคะ ตอนนี้ณตอนนี้นะคะ วัวเราทั้งคอกเลยนะคะ ใช้ยากินนะคะ ชุดนี้ก็ให้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ เผื่อท่านใดเป็นทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่แบบง่ายหน่อย หรือว่าใครมีวัวน้อยๆมีคนจับให้ก็ใช้ยาฉีดก็ดีนะคะ เดี๋ยวนี้ทางเราจับไม่ไหวนะคะ ก็เลยใช้ยาป้อนยากินนะคะ เดี๋ยวเราเอาขวดยามาให้ดูนะคะคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ มีสาระก็อาจจะมีสาระบ้างหรือไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหแบตหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมืดตื้อเลย